สวัสดีจ้าพี่น้อง ตะโกซากใต้ดินค่ะพี่น้องนะ มารอดูกันว่านางจะติดไหมนะคะ เดี๋ยวสิแต่งต้นแต่งต่อไว้ค่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะแต่งตุ้มแต่ง ต่อไว้ แล้วก็จะ มาถ่ายอีกทีนึงนะคะ จะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราจะแต่งตอเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยรีวิวให้ดูนะ ไม้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ต้นนะคะ อันนี้บางต้นก็รีวิวให้ดูไปแล้วนะคะ นี่เอามาจุ่มๆกันแล้วนะ ยังไม่ถ่ายนะคะ รอเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปแต่งต้นแต่งตอไว้ ตั้งรีวิวให้ดูนะคะ ตะโกซากใต้ดินนะคะ เราคัดไปแล้วค่ะ ตอเล็กนะ ตอน้อยเขาคัดออกไปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแต่งเสร็จเดี๋ยวเราไม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องเนาะ ไปดูเราแต่งเสร็จแล้วมันเป็นยังไง ตอเล็กนะคะ อันนี้ตอใหญ่ อันนี้ตอใหญ่ แดดมันร้อนคักค่ะพี่น้อง อันนี้เรายังไม่แต่งต่อนะคะ ยังไม่แต่งต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูนะ คลิปนี้ดูต้นที่ ยังไม่ตัดไม่แต่ง นะคะ ยังไม่บอกราคานะคะ เพราะว่าไม้มันเพิ่งขุดมาใหม่ มันยังไม่ติดนะคะ ยังไม่ติดก็ยังไม่นำเสนอขายนะคะ เดี๋ยวสิว่าแม่ค้าขายไม่ตายอีก <laughs> ไม่ตองเสียเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันติดมันก็จะติดสมบูรณ์ แต่ถ้ามันติดไม่สมบูรณ์ มันขึ้นใบมานะ ขึ้นใบมามันก็ตายค่ะพี่น้อง นี่นะ ไม้ต้นนี้กิ่งสวยมาก งอสวยมากนะคะ เรายกไหวนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะคะ เรายกไหว นี่นะ ก็ยังถือเป็น ไม้เล็กนะคะ บางคนเขาก็จะไปทำตุ้มใหม่นะ แต่ของเราไม่อยากทำนะคะ เราไม่อยากทำ เพราะว่า เขาขุดมาเขาก็เซาะดินออกเยอะแล้วนี่เห็นปะ เป็นซอดินออกหลายคักแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ ไม้ใต้ดินนะดินมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะนี่นะ เนี่ย นะคะนะ นี่คือไม้ตอซากใต้ดินเนาะ นี่ให้เบื้องลักษณะของเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่เรายังไม่รีวิวขายนะคะ นี่ ตอสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ มีแต่ตองามๆค่ะพี่น้องนะนี่เบิ้ง นี่เบิ้ง ตอซากใต้ดินนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปรีวิวต้นเล็กให้ดูนะคะเพราะเราตัดแต่งเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาตัดแต่งอีกทีหลัง นะคะ ตะโกตอซากใต้ดินนะ นี่นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่องไม้ช่อเพชร Thailand Tree นะคะเราจะมีทั้งไม้ใหม่ไม้เก่านะคะ ไม้ที่เป็นทรงแล้วไม้ที่ จัดทรงแล้วนะคะขึ้นทรงให้นะคะ ไม้ตอใหม่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตะโกหมากเล็กหมากน้อยมะขามนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจากพี่น้องคลิปหน้าเขาสิไปรีวิวต้นน้อยให้เบิ้งเนาะ เราตัดแต่งไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู ที่เราตัดแต่งไว้เสร็จแล้วนะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวเราตัดแต่งเสร็จเราก็จะมารีวิวให้ดูนะคะแต่ว่ายังไม่เปิดราคาเนาะค่ะเนาะ ยังไม่เปิดราคานะคะเพราะว่าไม้มันยังไม่ติดนะ เปิดราคากับบ่เกินพันค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดูก่อนให้มันติดก่อนนะเราอาจจะคัดต้นคัดตอมาเปิดราคานะคะ อย่างต้นไหนที่เราชอบต้นไหนที่เรา นี่ทรงไหนที่หายากหน่อยเราก็จะ คัดมาขายอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าผู้ใดจะเหมานะคะเนาะผู้ใดสิเหมาก็ต้องค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ ราคาเหมาของเรามันไม่แพงหรอกพี่น้องนะ นี่นะคะพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปรีวิว ตอเล็กให้ดูนะคะ ไปละไปละ